สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการมือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนที่เพิ่งปลูกไปนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมก็จะรู้ว่า EP ที่แล้วเราทำอะไรกันนะครับนี่ EP นี้เราก็จะมาดูกันว่าปลูกทุเรียน ใกล้ๆกับกอไผ่เนี่ยนะครับ มันขึ้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ขึ้นนะครับ ดูนะครับ นี่ตอนนี้หมอนทองนะครับ ปลูกยังไม่ได้เดือนนะครับ ประมาณ2สัปดาห์กว่าๆเกือบ3สัปดาห์นะครับ แตกยอดสวยงามนะครับ มีแมลงกินใบบ้างเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ได้พ่นยาอะไรนะครับ นี่ก็คือปลูกให้เขาแบบหากินด้วยตนเองก่อน สักประมาณ2เดือน แล้วเราค่อยให้อาหารเสริมกันนะครับ นี่ใครว่าไม่ขึ้นดูไว้นะครับ ใบเขียวมาก แตกยอดก็สวยมาก นี่ครับวิธีปลูกก็ยกโคกให้มันแล้วก็ ใช้จอบแหวกแหวกหลุมนะครับ แล้วก็ตั้งเขาลงบนหลุม ตั้งเขาลงในหลุมนะครับ แล้วก็เอาดินมากลบอย่ากลบ บริเวณปากถุงเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นรากอากาศเขาจะหากินเองไม่ได้ นี่ดูต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันอีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ นี่นะครับ นี่เป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กอไผ่เลยนะครับ นี่แล้วก็ติดทรายด้วยนะครับ ดินน้อยมากที่ผมปลูกตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากรู้วิธีปลูกอะไรยังไงก็ดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมทำไป นี่มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ปลูกใกล้กับกอไผ่นะครับ นี่2สัปดาห์กว่านะครับ ซื้อต้นทุเรียนพันธุ์มาก็ประมาณสูง60-70เซนนะครับ นี่ปลูก2สัปดาห์กว่าเขาเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ นี่ดูครับใบของเขาแตกยอดสวยมากครับ นี่ ใครว่าปลูกใกล้กอไผ่ไม่ขึ้นไม่จริงนะครับ แต่เวลาเขาโตเนี่ยเราต้องเอากอไผ่ออกให้เขานะครับ เพื่อให้เขาจะได้รับแสงอย่างเต็มที่ แล้วก็หมั่นรดน้ำนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่เป็นต้นไม้ที่ ไม่ชอบน้ำนะครับ แต่ขาดน้ำไม่ได้ นี่ครับต้นหนึ่งเดี๋ยวตามดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่จะแบบไม่ตัดต่ออะไรเลยนะครับ จะถ่ายดูแบบสดๆแบบนี้เลย นี่อีกต้นหนึ่งครับ ก็แตกยอดใบเขียวสวยงามมากต้นนี้ก็จะใกล้กอไผ่เลยนะครับ นี่นะครับ ใกล้กอไผ่เลย แล้วดูต้นของเขา นี่ใบสวยมาก นี่นะครับ บริเวณโคนของเขา ที่ปลูกใกล้กอไผ่แบบนี้ก็เพราะว่า ตอนเข้าหน้าแล้งนะครับ คือพื้นดินจะไม่ขาดน้ำนะครับ จะได้ร่มเงาของต้นไผ่นะครับ ช่วยคุมต้นทุเรียนไว้เพื่อให้เขาเจริญเติบโตนะครับ พอเขาเจริญเติบโตได้ ประมาณหนึ่งเราก็ค่อยเอากอไผ่ออกนะครับ ให้เขาแบบ อยู่ตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ นี่ปลูกเป็นแถวไปเลยนะครับ ขอย้ำนะครับ ทุเรียนยังไม่ได้เดือนนะครับ แถวนี้นะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ กว่าๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจว่าปลูกอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาหรือว่าทักมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวบอกวิธีไปนะครับ นี่ยังไม่ใช้ยาเลยนะครับ แค่หยอดปุ๋ยอินทรีย์ไปประมาณสัก2 ช้อนชาต่อต้นนะครับ นี่ครับ ก็ขุดแบบปลูกแบบธรรมดา ไม่ได้ ทำอะไรพิเศษมากมาย แล้วก็ทำหลังคาให้เขาด้วยนะครับเขาช่วงแรกเขาอาจจะอ่อนแอนะครับ แต่พอเขาโตระดับหนึ่งเราก็เอาออกนะครับ แล้วก็แนะนำ สำหรับท่านที่ปลูกแล้วใช้ไม้ไผ่ดามต้นนะครับ ปกติผมจะไม่ใช้ไม้ไผ่ดามนะครับนี่ครับผลเสียของการใช้ไม้ไผ่ดาม นี่จะเกิดราที่ ไอเนี่ยครับ ต้นไม้ไผ่แล้วก็มันอาจจะลามไปลงต้นทุเรียนได้นะครับสำหรับทุเรียนเล็กเขากำลังอ่อนแออยู่นะครับ ถ้าเกิดใครจะใช้ไม้ไผ่เนี่ยขอแนะนำให้ใช้เป็นไม้ไผ่แก่นะครับ แบบไม่ใช่ไม้ไผ่ผ่าซีกอะไรพวกนี้เนี่ยครับดูผิวของไม้ไผ่พอมันร่อนออกนะครับก็จะเกิดเป็นราดำนะครับ นี่ครับราดำแบบนี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาแนะนำมากมายนะครับแค่อยากจะพามาดูทุเรียนที่ปลูกใกล้กับกอไผ่ ว่ามันผลจะเป็นยังไง งามหรือไม่งามนะครับ นี่ เท่าที่ปลูกตอนนี้ก็ยังไม่เจอโรคอะไรนะครับ ยังไม่เจอโรคอะไรศัตรูพืชอะไรก็มีแต่ แมลงมากัดกินใบนิดๆหน่อยๆครับไม่เป็นไรนะครับ นี่เขากำลังส่งยอดอ่อนอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากจะปลูกหรือว่าอยากทดลองปลูกเหมือนผมก็ ลองทำตามแล้วก็นับหนึ่งเริ่มการเริ่มปลูกทุเรียนไปด้วยกันนะครับ นี่ สำหรับ EP หน้าเราจะมาทำอะไรกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับเริ่มหัดปลูก เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะมาแก้กันสดๆเลยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่เริ่มลงมือทำก็เริ่มพร้อมกันนะครับ EP นี้ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ